เป็นไปได้ยังไงที่รถยนต์จากจีนทำยอดขายโค่นเบอร์หนึ่งของโลกอย่างญี่ปุ่น ที่ครองตำแหน่งนี้มานานกว่า 20 ปี อะไรที่ทำให้จีนเรียงขึ้นมาเป็นหัวแถวในอุตสาหกรรมยานยนต์ สื่อญี่ปุ่นอย่างนิเกอิเอเชียได้ออกมาเผยว่าผู้ผลิตรถยนต์จากจีนกำลังจะครองอันดับหนึ่งในเรื่องของยอดขายรถยนต์ใหม่ทั่วโลกครั้งแรกในปี 2025 แซงหน้าผู้ผลิตญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนี้มานานกว่า 20 ปี แต่ปี 2025 นะครับอาจจะตกไปอยู่ในอันดับ 2 ซึ่งทางนิเกอิเอเชียนะครับก็ได้ไปรวมตัวเลขยอดขายทั้งปีในปี 2025 จากผู้ผลิตยานยนต์ค่ายต่างๆ กับข้อมูลของ S&P Global Mobility ในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน โดยเป็นตัวเลขยอดขายของรถยนต์ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เชิงพาณิชย์ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล ทั้งยอดขายภายในประเทศและการส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งภาพกราฟนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนมากว่าเส้นสีแดงนะครับที่เป็นรถจีนช่วงปี 2000 จนถึงปี 2005 นะครับยังต่ำเตี้ยเลี่ยดิน มาถึงปี 2010 นะครับก็พอมียอดขายขึ้นบ้างนิดหน่อย และพอจะมีคนรู้จักบ้าง ซึ่งไทม์ไลน์ประมาณปี 2016 หรือ 2017 นะครับปริมาณการขายเริ่มตัดยอดแซงปริมาณการขายของรถจากฝั่งอเมริกาไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นนโยบายการบังคับใช้ในประเทศหรืออย่างไรนะครับ แต่พอมาในช่วงปี 2022 เราก็เหมือนจะเห็นว่าเป็นจุดเปลี่ยน เส้นสีแดงของรถจีนทะยานขึ้นในลักษณะกราฟที่ค่อนข้างชันจนมาตัดกับเส้นสีฟ้าที่เป็นปริมาณยอดขายของรถยนต์ญี่ปุ่นในปี 2025 ซึ่งถ้าดูจากเส้นไทม์ไลน์ของปริมาณการขายรถยนต์ญี่ปุ่นและรถยุโรปนะครับก็จะเห็นว่าแนวโน้มยอดขายทรงๆและลดลงเล็กน้อย โดยสันนิษฐานว่าตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2025 นะครับ ทางจีนมีการผลักดันเรื่องของการส่งออกรถยนต์ออกสู่ตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า โดยปี 2023 นะครับ จีนกลายเป็นผู้ส่งออกรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลก และมาถึงปี 2025 นะครับ ก็ได้ตำแหน่งผู้จำหน่ายรถยนต์ที่มากที่สุดในโลก โดยเพิ่มขึ้นถึง 17% เมื่อเทียบจากปีก่อนหน้า หรือราวๆ 27 ล้านคัน นอกจากนี้นะครับยังมีการคาดว่า 70% ของยอดขายทั้งหมดของผู้ผลิตรถจีนกำลังผลักดันการใช้รถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดอย่างจริงจัง โดยรถยนต์ 2 กลุ่มนี้หรือที่เรียกว่ากลุ่ม NEV ของจีนนะครับมีสัดส่วนเกือบ 60% ของยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั้งหมด ส่วนยอดขายรถญี่ปุ่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 25 ล้านคัน ซึ่งยอดขายรถยนต์ญี่ปุ่นนะครับเคยสูงสุดอยู่ที่เกือบ 30 ล้านคันในช่วงปี 2018 แต่ถึงแม้รถยนต์จีนนะครับจะส่อแววขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ก็ใช่ว่าจะลอยลำขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งได้อย่างสบายๆนะครับ เพราะผู้ผลิตรถยนต์จีนหลายแบรนด์ก็กำลังเจอปัญหา Oversupply และการแข่งขันที่รุนแรงนะครับ ต่อให้มีหลายๆแบรนด์ไม่ได้ไปต่อในปี 2025 อย่างที่หลายๆแห่งเคยอัปเดตนะครับว่าก่อนหน้านี้มีรถยนต์แบรนด์จีนกว่า 500 แบรนด์ แต่ปัจจุบันนะครับเหลือเพียง 100 แบรนด์เศษๆเท่านั้น เรียกได้ว่าหายไปเกือบ 80% เลยทีเดียว ซึ่งถึงแม้ยังเหลือหลักร้อยแบรนด์นะครับ ก็ยังคงมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะเรื่องของสงครามราคานะครับ ซึ่งประเทศไทยเราก็มีผลกระทบในเรื่องของสงครามราคารถยนต์ตลอดปี 2025 ที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีการประเมินในเรื่องของรถยนต์นั่งส่วนบุคคล กับราคาที่คนส่วนใหญ่จับต้องได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 100,000 ถึง 150,000 หยวน โดยรถกลุ่มราคานี้นะครับขายได้ถึง 23% ของยอดขายรถยนต์จีนทั้งหมด ถือว่าตัวเลขไม่เกิน 700,000 บาทบวกลบนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้บริโภคตัดสินใจง่าย ซื้อง่ายขายคล่อง แม้ในจีนนะครับ ทางรัฐบาลจะออกมาควบคุมในเรื่องของสงครามราคามากขึ้น แต่ดูจากหลายไทม์ไลน์นะครับ ก็เหมือนว่ารัฐบาลจะเอาไม่อยู่เช่นเดียวกัน ทางนิกเกอิเอเชียนะครับยังเผยว่ากลุ่มประเทศอาเซียนที่รถยนต์ญี่ปุ่นครองตลาดมาอย่างยาวนาน ปีนี้คาดว่ายอดขายรถจีนจะพุ่งขึ้น 49% หรือขายได้ราวๆ 500,000 คัน และสำหรับประเทศไทยนะครับ รถยนต์ญี่ปุ่นมีสัดส่วนถึง 69% ของยอดขายรถใหม่ ซึ่งลดลงจาก 90% ของยอดขายรถใหม่เมื่อ 5 ปีก่อน ตามข้อมูลของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ เรียกได้ว่าลดเกิน 20% เลยนะครับ ส่วนในยุโรปนะครับก็คาดว่ารถยนต์จากจีนอาจจะมีการขายเพิ่มขึ้น 7% อยู่ที่ราวๆ 2,300,000 คันในปีนี้ แม้ทางยุโรปจะเรียกเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีน แต่จีนก็แก้เกมด้วยการส่งออกรถยนต์ประเภท Plug-in Hybrid ที่อยู่นอกเหนือมาตรการภาษีของยุโรป ส่วนฝั่งแอฟริกานะครับ รถจีนก็มียอดขายเพิ่มขึ้นถึง 32% โดยอยู่ที่ราวๆ 230,000 คัน และฝั่งของลาตินอเมริกา มียอดขายเพิ่มขึ้น 33% โดยอยู่ที่ราวๆ 540,000 คัน และเพราะอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้รถยนต์จีนได้รับความนิยมมากขึ้น ส่วนตัวนะครับคิดว่ารถยนต์จีนพักหลังโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้า มีการพัฒนาที่ค่อนข้างไปทางก้าวกระโดด อย่างแกนหลักในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า นั่นก็คือเรื่องของระยะทางการขับขี่และระยะเวลาการชาร์จที่พัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก รวมไปถึงเรื่องของสมรรถนะและการควบคุม ที่รถยนต์ไฟฟ้านะครับมีน้ำหนักมากกว่ารถยนต์สันดาปพอสมควรทำให้รถยนต์ไฟฟ้าในช่วงแรก อาจจะมีการควบคุมได้ไม่ดีเท่ารถยนต์สันดาปนะครับ ทางผู้ผลิตจากจีน ก็พยายามแก้ไขในจุดนี้ได้รวดเร็ว รวมถึงมีการปรับจูนในเรื่องของช่วงล่าง ให้เหมาะกับแต่ละประเทศเพื่อการส่งออก นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของการไม่กักออปชั่นในระบบช่วยเหลือการขับขี่ และระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัย การประยุกต์และออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในห้องโดยสาร การออกแบบเพื่อรองรับการนอนในรถ หรือจ่ายไฟออกสู่ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอก ยิ่งในช่วงปี 2025 หรือ 2026 นี้นะครับ จะเห็นได้ว่ารถยนต์จีนช่วง Minor Change โมเดลปี 2025 และปี 2026 ที่กำลังจะมานี้ หลายแบรนด์นะครับ เปลี่ยนชิ้นส่วนเกือบครึ่งคันรวมถึงดีไซน์ ไม่ได้เปลี่ยนแค่ยิบยิบย่อยๆ แล้วมาบอกว่า Minor Change แล้ว ส่วนเรื่องที่ยังเป็นปัญหาสำหรับรถยนต์จีนอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของอะไหล่และบริการหลังการขาย ที่หลายๆแบรนด์อาจจะยังเป็นปัญหาอยู่นะครับรวมถึงรถยนต์จีน มีการพัฒนาและเปลี่ยนโมเดลค่อนข้างเร็วมาก ซึ่งรถยนต์รุ่นเก่าๆ ไม่แน่ใจว่าจะใช้อะไหล่ร่วมกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติอื่น ยังใช้เป็นจุดชูโรงในการขายรถยนต์แบรนด์ตัวเองอยู่ รวมถึงเมื่อเทียบอัตรายอดขายในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนแล้วนะครับ มักจะมีอัตราส่วนยอดขายต่อรถยนต์น้ำมันและรถยนต์ไฮบริดอยู่ที่ราวๆ 30% เท่านั้น ซึ่งทางจีนนะครับก็เร่งพัฒนาและผลักดันรถยนต์ขุมพลัง Plug-in Hybrid รวมถึง EREV เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันที่มากขึ้นนะครับ แต่ว่ารถยนต์ขุมพลัง Plug-in Hybrid หรือ EREV ต้องมีการใช้เครื่องยนต์สันดาปเข้าไปด้วย และด้วยความที่จีนพัฒนาค่อนข้างรวดเร็วประกอบกับเครื่องยนต์สันดาปต้องมีการดูแลรักษาเปลี่ยนชิ้นส่วนในบางชิ้นส่วนบ่อยกว่าขุมพลังไฟฟ้าล้วน อะไหล่ชิ้นส่วนสำรองในเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปสำหรับรถยนต์จีนไม่แน่ใจว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน และฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ ก็เห็นว่าปีนี้เริ่มมีการรุกหนักในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าล้วนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวรถใหม่รวมถึงศึกษาคู่แข่งเพื่อพัฒนาต่อยอดกับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ตัวเอง ซึ่งตอนนี้นะครับทางญี่ปุ่นก็ได้เปลี่ยนโรงเรียนมัธยมต้นคามาโดะที่อดีตเป็นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดกิฟูทางตอนกลางของญี่ปุ่น แต่ปัจจุบันโรงเรียนได้ปิดไปแล้ว และปรับเปลี่ยนเป็นสถานที่จัดแสดงชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ โดยมีการรวบรวมรถยนต์ไฟฟ้าถึง 25 รุ่น แต่ละรุ่นทำการแยกชิ้นส่วนออกเพื่อศึกษาระบบการทำงานต่างๆ รวมชิ้นส่วนอยู่ที่ราวๆ 130,000 ชิ้น ทั้งส่วนประกอบหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์แบตเตอรี่ ระบบขับเคลื่อน ระบบควบคุมและอื่นๆ โดยผู้ที่เข้ามาศึกษานะครับสามารถหยิบจับและตรวจสอบโครงสร้างและวัสดุเหล่านี้ได้ และด้วยขนาดของพื้นที่โรงเรียนนะครับที่มีขนาดใหญ่ จึงเหมาะกับการจัดสรรชิ้นส่วนต่างๆ และมีการจัดระเบียบอย่างชัดเจนในการจัดแสดง ซึ่งดูแต่ละ part ที่ทางโตเกียวนิวส์รูมแชร์ออกมานะครับก็จะเห็นว่ามีรถยนต์รุ่นต่างๆ มากมาย ที่ทางญี่ปุ่นนำมาใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าของตัวเอง เพื่อให้ผู้ผลิตและผู้ที่สนใจนะครับได้สัมผัสและทดสอบโดยตรง รวมถึงศึกษารายละเอียดต่างๆ กับชิ้นส่วนจริงๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเสริมทักษะจากอดีตวิศวกรผู้ผลิตยานยนต์รายใหญ่มา upskill เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งก็มีผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่สนใจกว่า 10,000 ราย ได้มาเยี่ยมชมที่นี่ด้วยเช่นกัน และนอกจากฝั่งของญี่ปุ่นนะครับจะมีโปรเจกต์พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าล้วนแล้ว รถยนต์ขุมพลังไฮบริดหรือ HEV ก็ยังคงเป็นหนึ่งใน product ชูโรงของหลาย ๆ แบรนด์อยู่ และถ้าหากรถยนต์จีนขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งยอดขายรถยนต์มากที่สุดในโลก ก็อาจจะเป็นผลดีในเรื่องของการแข่งขันนะครับ ที่ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอื่นๆ อาจจะพัฒนารถยนต์แบรนด์ของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าหากขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งติดต่อกันหลายปีนะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วง เพราะอาจจะทำให้คู่แข่งไปต่อไม่ไหวล้มหายตายจาก และอาจจะเกิดการผูกขาดทางการตลาดก็เป็นได้นะครับ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND